บัดน <coordinates to this ame> ี้เป็นครั้งที่ห้าสิบหกตรงกับวันที่สี่มกราคมพุทธศักราชสองพันหกร้อยสิบเก้าข้าพเจ้าวชรพงศ์ส่วนศิลป์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธดมบูชาสังฆบูชาและเป็นอริยบูชาในองค์พระกรมติเสราชเจ้าองค์หลวงปู่สมบัตหลวงปู่บุญเดช่นนุบุศิีราตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบันดีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบัน โปรดจงบรรดาให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายารบนต่อไปบุปสวโดจุมเทวดา समंता जगवारे सु अंतरा का चंद्र देवता सत्तमा मुनि राजसा सुनंतु साके बगतांग साके कामे रतते जंतरिते विमाने ठी बेरते तरु वना हकने के वंतु निकेते पुम्मा से यंत्र चारा तला विषमे या ककंता पना का दिन के या मुनि वरा वचनंग वा साथ में सुनंतु धम्मस वना करो ธรรมสวนารคารวายัมประันตาบทส่วนน้มการสิลคาถานโมตัสาปกวัตโวตโตสมาสเมตตัสนนโมรตสาปกวตโวตโตสมาสมตตัสนนโมตัสาปกวัโวตโตสมาสมตาสาบทสวนสัจจกิริยาคาถานาติมสังยังกุตุมีสังวังเอตนะสัจวัจเนะโสตมิุสวดานาติมีสังยังธรรมมีสังวังเอตนาสัจวัจเนะโสตมิวุสวะดานาติมีสังยังสังขุมีสันังวังเอตนาสัจวัจเชนะโสตมิุสวดา ตี่บทสวดมหาการุตโกนาโถติอาทิกะคาถามหาการุตโกนาโถอัตยาสัพพะปานินางบุเรตวะปารมิสสะปัตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจเจวัะเชนะมหงตุสพูปตะวะมหาการุตโกนาโถอิเดยาสัพพะปานินางบุเรตวะปารมิสสะปัตโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจเจวัะเชนะมหงตุสพูปตะวะมหาการุตโกนาโถสุขายาสัพพะปานินางบุเรตวะปารมิสสะปะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจเจวัะเชนะมหงตุสพูปตะวะ

சகாயின்க சகாயிகானதேவானால் ஏதரோசேயங்க கோ பகவா சகே சூவியந்தி அபகவிதஸ்மிங் நவனீமா தாபி கு สัง கேன ஸேம தமதேமி பிகுஸதேய் ஈசபேவா அரந்தேய ததீஜரோமதாதுஹி தேவதாயே புயின சன்னிபதி சன்னிபதம் தே Kau tantang ta sanya api ku sangka namanya bie na pakau wa te nu pasangka ma iya ma pu sangka mida wa pakau wa to san ike bate kaka ta pa to iya mati a ta kuwa ta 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 so iya ta bina ma para wa periso sama jiang wa pa hang pa sa re iya pa san i pang wa su antara i ta pakau wa to ma ru to pa tuwa san i. Abi waati ta wa'i ka mantang e tansu e ka mantang tita kowe ka pete wata pakwoto santike ima ka tanga pasi maasa ma kaya sa makata akata mahi mang tama sa ma jia ta kita iye sangka ti etuwo bra te wata pakwoto santike ima ka tanga pasi sa te apikapowo sa makata hangsu tsa ma te no ucu ka makangsa tsa si wa wa ne tani kae ta wa

ဧတရိဧတိပိက వే ဝိသ္ံတိအနာကသမ္မတနာနရံတောသမ္မာသဗ္ဗတေသံပြိပခေါတနာနဣတ္တပါမေယောသေဝကယနာနာမနိတိသာမိပိက వే သေဝကယနာနာမနိတိသာမိပိက వే သေဝကယနာနာမာမနိတံသန္ဒတသုကမစိကလိုภาသိသာမိတိဝမ္မံတေတိကုတေဝိကုဘောတောဘဇဆုံတောဝါဟိတောဘောဇာ shiru kambika sami yata puma tata shitaa shiru shitaa ki kaa palang pihita taa samahitaa po suzihaa pa sandi laa po paang saa pita puno o taa taa masaa su taa po iwasana wana wila pihitao pancha saa taa yata waa paani kaa kambilo tewe te taa tuwa muni saa taa saa waka saa waki saa saa nilatee te waka cha

เอวิสนะตะเปะโวเจโวหังกิริสามีแคไรเอวดูปะโสทะซะซะซะวะยะกังมะกะปะตะวาอิติมันโตสิมิตะวะนะมะโตสะสนุกะตะมะนาภิกัมคุณเอาเฉิงดาซะซะซะเอโวตะยะกะนะนะนะตะไวนอที่มันโตสิมิตะวะนะมะโตสะสนุ โมทมนานาภิกามุณิภูนางสมฺมติภูนางสาตาคิลาธิสาหสายปานนนาตวนิโนอิติมันโตจิตติมนตวนนวนโดยสติโนโมทมนานาภิกามุณิภูนางสมฺมติภูนางอิเตเตสสสาสาจยกานนนาตวนิโนอิติมันโตจิตติมนตวนนวนโดยสติโนโมทมนานาภิกามุณิภูนางสมฺมติภูนางเอสามิตตมจตัสสตาจยกานนนาตวนิโนอิติมันโตจิตติมนตวนนวนโดยสติโนโมทมนานาภิกามุณิภูนางสมฺมติภูนาง คุ้มพีโรราชาคีโสรุเบปุ拉萨นิมิสนางพิงจูนังสตถาสาสังย่างานังบายดปัสสติคุ้มพีโรราชาคีโกโุปะคสปิิมิวนางบุดมันตุสังราชาตัตตะตโตปัสสาสติกันท้าปานังติสิมาราชาญาสัสสิโสปุตตาปิสัพโวทานนมามาปราทิมันโตจิงโตนะมนั้นโตญาสสิโนอมุท่านมานาทีกามุนกุลนางสัมปินวนางทักินันติสังราชาวิโรโหตัสปัสสาสติคุ้มปัานาติสิมาราชาญาสัสสิโสปุตตาปิสัพโวอินท่านนมามาปรา อิทิมนตโตชติมนตโตวันละนต์โตเจ้าศานาพุทามนาิการบิุนังสุนังปัจจิมันจังราชาวีรูปคโภพสาวตนาคานัอะทิปฏิมาราชาจะสาสิโสพุทธามิสะโมิอิทธมะมาบารอิทิมนโตชติมนตโตวันละมนโตเจ้สศานาพุทามนาปิการบิุนังสนุนังอุตตรุจังราชาอุเวโรตส萨ตตินะคานังอะทิปฏิมาราชาจะสาิโส ဘုဒ္ဓပိသပဝိတနာမမပါရိဒီမံတောจิตေပံတောဝနာဝန်တေသေနမောသမနာမိကမုံဥနာသမေနံဘုရဝန္တ္စံတတရတောတေနေဝရဟုပသိမေဝဘကောဘုလိုဝန္တိစံတတဒိုတေမာရာဇာသမန္တာချက်တုလိုတိစတတနာမနာထသုဝနေကာဥတရေယသမယဝိရောတသာကုတရိယစပါဘယကုကေတုဝိပ္ပတုဝိဘူဇေဝိဥသောသာ จะพิภูโตสาจริโกามาเส็จโคจะกินตกันตนี่กันตจะปานาโตอปะวันโยจะเดีวุโตจะมาจดได้จะมาจะได้จิตตาเจรโนจากนันตัพอนโมราชาเจริญโพอะคือคจะสีโคเจวุติมูสิวัชรสาอิเิจนเจจราชนโหันตภาษาราชวิโมต้ามานามีกามุพภูนัสมนินังอ่ะอะถ้ากู သာဓကုနာပသနာကဝိသလာသတတကာကမ္ပဏသသာအားราကဘံကမ္ပဏသသာရာအကုဝယကသာယတိမိယပုနာတတရထာဇာကုနာဘေဇသသိနောဧရာဝဏမဟာနဂိုသောဘဂသူဝေန เอนายกะราเจสาสารันติติปาติชชาภาคิมิสสะคุเอวิหัญญสะเตมนะปชาตตะตาจิตตราชบันนังอินทิเทศะนามะอะภิยัตตะยยานภาราชานังมะสิสสะวันโนเขมมะกะสิปุตโตสันนายะวะจังวามิดานากะสะวะนากะนะอังสะปุตตังจิตตะวิราเตนะสัมปุตังอะระตะปาตโรวะสะเจติอิติมันโตยะสะสีโนกะลากันธามะมิสสะวะสุรธะนะเมฆะสามีปะติจิตตะภารตนะปริจฉานะนะมุนนีตาจะ นั่นมีสหสตั์จากปาริบุตรตางอาเเวโรจะนมังกาสันหอวานเสีนาลาะตั้งมุสามุตานที่าตันเตกีขุนงสมติมนังอาโจะทิวาปะรุวิจเวายูแต่ถ้ามุราบุาเทวาโสโมจายสาาเวตาตาโยมโมจโสมจายยาสาสาเมตโสโมจายยาสาสาเมตตากรณาการยิกาเท 私たちの家族で大会やられたら何でもいいの อีที่มันโตชดิมันโตว่าน้ำมันโตยศสิโนมุท่านมณเฑียรกัลมึงกุนังสมิญนางเอ็นตูจะตเทวาสาธิจัตสมาจะตุเวยะมาจันตุสูวิสาเทวะจะนทามกูปริกิตาสุลัยสุวิสาเทวะถือว่ามากูปรกิตาหนากกะตานิปริกิตาวาอากูมัทมารากาวัสนาวุลเสโทโสปะค้าปุริโตโททัสเตสักกายสเปนนาณตมะนิโนอีทีมันโตชดิตมันโตว่าน้ำมันโตยศสิโนมุท่านมณเฑียรกัลมึงกุนังสมิญนางอาทะกูสาปุเทวาชาลามกิสิกขาอริทวะ سلامه کی سکارو اریتا کا جارو تا جون ما بو باسی باسنو اورو نازا دما دتا دنسگا سورے جا جودرا اگو باگو وا زونے سی نو تھازتے تھاں یا زپے نناتمینو ایتی مانتو ژتی منتو وانا منتریا ساسین دو متا مانابی کامگو نازم دینوان سمنداما مسنا منسام زو تا ما อนุสัม,มนามหาสัมนามนุสาิย์สุตัมาจีธาปุสุกอาคุอคุมัุสธิสาอาถากุอเรวายจโรหิตาวสิโนปาราคามะปาราอาุเรวายสัสินโนท้าเตสนาคัท้าเตสัาายาสเปนานาตมนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวน้มันโตยัสสินโนมุทัมมานัยิกาะมุ้นางสุมนางสุกามุหารนะอากุเวกานสาสาโอทาตาขคยหมาบอก่าคุเยวา ဤသက္ကနသာသမတ္ထာရစကာမိစကာရေစသီတော်ခန္ရာယအခါပုရှင်တော်ယောဒီစာဘောဇတိသတိသတိရောရာသဘေနနာတဝိနောယတိမတောရှိတ္တောနမတောရှိစိနောဘုသမနာမိကမောခုနာသဗျူနံကေမိယတဇာရာမာကတ္တာကာယယသီတော်နမိတကရောစေဒါကြောင့်ဒီမန္နာတိနောအဟူ ดิมันั้นโนอโกอาทากุปารินิตาธาตเตติยาสะพเพนานาตบันโนอิทีิมันโตสิตันโตวันน้มันโตดสันโนโมทมานาพภิกามผู้นางสัมปินงวันังตัณฑ์เตเทวานิกาญาสัพเพนานาตบันโนนามันว่าเยนะอกุจุงเยจัเยสาธิสาตพปะพุตชาติมากีลางอคตินามานาสวังต่าเคโมคารังนาคังจันทวะอสาสังสุลมาปะรัมโตจักปุตตะอิทิมัโตศาสนา สัร์สนังอุปากุมาโรติโสจักรโสปากาสมิลิมณังศาสตร์ัมพะมัทธโอการนามะพระมหาพิจติติวปัญโนชติมโนวิจารกายูโวยะสัจสิโสทัสสิตธะอิสระโกปเจกวะติวสิโนเตสันจะสมัจจิมัจจโตกะกะอากาหาริโตปาริวาริโตเตจัสเพปิกันเตเสนเดเดเวมามะเกมาลเสนาปิกามิปัสสะกันสาอันที่ยังเอทาคณาตาปันะตตา ไดแก่พะนพมทุโบสมุนตาปรวาเดธามาโมมุนจิโะกุจินาอิจะัทมาฮเโนคณนาเนาเปสิยิปณินตันมาหะจสรังกาตวานปินาวังยาาปูสโกมีโกตานัตยังโตสุิชโกตตาโสปุตถาวติสังคุโตอายามเสตันตัสปิยาโยกิฏวานากุมาะ

นะโมเมพุทเตชสาระเนัมตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานะนารายะปารเมสุราสิทธิพระมมาจะอินทาจะตุโลกาคัมปีรักกาสุมุเถสุมุทาภูตุงกังคาจะสัพรามาชยยะปสิทธิปวันตุเตชยยะชยยะธรณีธรณีอุท่าที่อุตทีนาทีนาทีชยยะชยยะข้าคนละตรวนิสัยนิไรสายเสนนัมารุระมารุรา เมรุเมรุราชพลนรชีชัยยชัยยะคามีระสมพีนาเคนตั้งคาคีพีสาจาปุตกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิกีสุธาทานุมุกขชาชัยยะชัยยะวรุณโมกาชัสสาราชัยยะชัยยะจำปาทินาคุ่กาละคันตกชัยยะชัยยะนัตุรงสุการุพุชฌสุการุสุ สุกราผู้ชงสีหาพยาทตีปาชยะชยะพรุนนามุขายาตาชิตชัดจิตตาชิตตาเสชิตตาชิตตาเสนารีปุณณสิทธิโนรดีชัยยชยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยธรณีตรเลตระทาสุชายาชยะชยยธรณีสารตินทศะสาธามังกราดัญญาพระวเคชยชยยรุนยาเคชยชยยรักเคสรักเสสุรัาผู้ชาตดชา ชยยะชยยะโพรเมนทัคนาชยะชยะราชาที่ราชารชยชยะชยะปัตมินสัพพังชยะชยะอรันตาปฏิกับพธสศาวังชยะชยะมะเยสุโรหารโรรินเทวาชยยะชยะพมมาสุรักูชยะชยะนาโควิรุตหโควิรุปปโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจาอากีวายโยจะปาจุนโทกุวาโรตัตระตะโกอัตถะระสะอัตถะ ะสามหาเทวาสิทธ <icana>, ิตาภสษาอาทโยอิสิโนสาวกาสัพภาชยราโมพระวนตุเตชยธรรมโมจะสังโคจัสาสาปาโรจะชยกลางเอเตนะชยเตเชนะชยโสธีพระวนตุเต เอเตนะพุทตเตชันัสโหตุเตชัยมังคารังชัยโยปิพุทธศาสิริมตัวอย่ามาราสัจปาปิมตัวปราชโยโคสยามโพธิมันเถรโมทิตาชายยะตถาภะหมะคัคขนามะเฮสีโนชัยโยปิพุทธศาสิริมตัวอย่ามาราสัจปาปิมตัวปราชโยโคสยามโพธิมันเถรโมทิตาชายยะตถาอินทัพนามะเฮสีโนชัยโยปิพุทธศาสิริมตัวอย่งมาราสัจปาปิมโตปราชโยโกสยามโพธิมันเถรโมทิตาชัยะตถาเทวะ คนะมาเฮซิโนชัยโยปิปุตสสะเสิมตัวยามารักสัจปาปิมตัวปราชยุโยคสยามปุนิมเดชปโมติตาชัยยทธาสุปันนักนามาเฮซิโนชยโยโพธิชัยโย ชัยโยภีพุทธศาสตรินฺโตยํมารสัจจปาปิมโตปรัจฉโยโฆสยํโพธิมณฑิปโมทิตาชัยยธทานาคะกนํเอสีโนชัยโยภีพุทธศาสตรินฺโตยํมารสัจจปาปิมโตปรัจฉโยโฆสยํโพธิมณฑิปโมทิตาชัยยธทาสพราหมณํเอสีโนชัยโยภีพุทธศาสตรินฺโต Jaya ho diya mure sakeya nang nanti pada no ewang tawang bujojo ho iya jua jo ho cahyo so cebangka reparaci tepan rangke sisi pate pui buka repi seke sapa putana kapa to sula suna Tang, sumangka na sapa pataang suna tahu kinang kaya kamang baca kamang pada kinang pada kinang manok kamang pada kinang pada kinang pada kinang di pada kinang e te atara ta sukita borong ha buta sukita ho ta. ส re er ุกิตาโหสหัสเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงธาเนอติกตาจิการุจกาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัปปตดาราขันตุสัพปสัตตานังรักขันตุจินาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตะการีวปสันตุปสังวาสาวะหะกะโลคะปุปัตถวาเตสังนิวารเรนตุจะสัปปะดากายสุขังจิตตสุขังอรหันตา อร้านตุยธาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตังเอวะาเมสุตังอีกังสัมมยังมะควาสาวาติยังวิหารติเจตวเนอนาปิติกัสสานาปิอนาปินทิกัสสะอารเมิตาตรัคโขปะคะวาปิโกอามันเตสิปิโกวะ พิกโบติพัฒนเตติเตปิกูปะกบโตปะจัสมุสงปะกวาเอตัโมจัตุปาทาวาปิกเวตตาตตานังอนุปาทาวาตตาตตังติตาวาติตาวาสาธาตุธรรมิตตาธรรมะเยมาตาสัพเพถังฆาลาอนิจจติตังตตาตโตอภิสัมพุจิติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสมเอตตวะอจิกาติอเเสติปัจเปติปัตเปติวิวรติวิภัจติอุตานิการติสัพเพสังฆาราอนิจจติอปปาตาวา อบปุปปาทาวาปิกเวตตากตานังอุปปาทาวาตะากตานังติตาวาสาธาตุธรรมะติตาธรรมะนิยมตาสัพเพสังฆาราตุฆาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุทตวาอภิสเมตวาอจิกขติเตเสติปัญเปติปัตเปติวิวัตติพุชติตานิกรติสัพเพสังฆาราตุฆาติอุปปาทาวาปิกเวตตากตานังอนุปปาทาวาตะากตานังติตาวาสาธาตุธรรมะติตาธรรมะนิยมตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทติ อภิสมัยติวิสัมพุชิตวะอภิสมัยตวะอาจิกาติเทเสติปัจเจติปัตเปติวิวรติปัจจติตานิกรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมุบโจรปการวาอัตมนาภิเตปิกูปะโกโตภาสิตังอภินันตูอภินันตุนติบทสวดพระเตกัลกถา พัฒกระตะขาถาอติตังนามว่าเมือ,อย,นย,นยอนะนภดิตังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาตาตีตาม จญาติตามไปทีนันต่างอัตตัญจากอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันจากโยธธรรมตาตาาวิปัสสติอสังขีลังอสังขปังสังทางวิทาปนุพะโรเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างจ่มแจ้งไม่งงอนก่อนแคนของคนบางคนใการใช้นั้นไว้ อาเชว่ากิจะมาตัปางโคทัญญามะรณงสุเวความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นัหิโนโดสังคารเตนามหาเสเนมัตนะมัจจุนาโัวการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนานมากย่อมไม่มีสําหรับเราเอาวังมิหาริมาตาเปิงอาหราัตตมตานิตังทางเวปาเตการ,รัตตงติสันโตจิกเต,เตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดต้าันทางกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม่เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเบคข์ปัจจุบัขณะสัพเพสังขาราีิจาสังขารคือร่างกายจิตใจละรูปธรรมดตัทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราดุกาสังขารของ สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัเปธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้ที่เป็นสังขารและม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถืววถววถวอว่าตัวว่าไม่ถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอายุอะทุวังชีวิตตัง อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอทุวังมรณังชีวิตความตายเป็นของยั่งยืนอวัสังมายาบร existing? ิตตาพังอ <COR RE> ันเราพึงอเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานงเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงวรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตา ควรที่จะสังเวชอายังคายยอาิรังร่างกานนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอัปเปตวิญญาโนคันปราจาวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสจติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินการิรัง,ารางอีวะ ประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน,นที่รัดทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตรสร้างคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยอุปาทาวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรจันตีั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเสตสรางอุปสมโมสุขโคขความเข้าไปสงบระนับความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสังเพสัตตามรันติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มเริงสุจามาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหงังามาริสาอเมเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอตระนัติเมเอตะ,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 ะสังนัตถิเมเอตะทัสังสายโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดไม่ตายยังกินจิยังกินจิกุสลกํามมังสพเพหิพเตหิกัตัน

อาศมิงท้าเนียติกาตตัดิกายุกาสตาหุนตุสุกิตาหุนตุตุกาปะมณันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุตุกาปะมณันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุตุกาปะมณันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหุนตุตุกาปะมณันตุสัพเพบิสาสัพเพยาขาสัพเพเบตาสุกิตาหุนตุตุกาปะมณันตุสัพเพอาจารียะอาจาริยุปจจายะสุกิตาหุนตุตุกาปะมณันตุสัพเพนักตาสุกิตาหุนตุตุกาปะมณันตุสัพเพเทวาสุกตาุนปมัััจสพพเ สมิตินางสุสมิชันทุโบบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนมโมโพธิสัตตุอกันติมายะอิติปะกวานมโมโพธิสัตตุอกันติมายะอิติปะกวานมโมโพธิสัตตุอกันติมายะอิติปะกวา <c oughs> บทสวดปฏิทานคาถา 야, 태워다, 산, 티위하라 와, 시니 투베, 가래, 보, 지 가래, 다, 잉 다, 잉 다, 탐마 다, 네나 다, 반두부시 다, 소 다, 가로데 다, 다, 하라마 다, 레테라자마차나와가제비가보사라미카타 다, นาปฏิอุปัสสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราซาบานาผูตาสุขิตาพุทธุเตชาลาผูชาเยปิชาอันตัสสบวาสังเสริชาตาอัตถวุปติกานิยานิกังธัมมาบาลมปฏิเจเตสัพเพปิทุขัสสกรุณทุสังขายา ท้าดูติรังสตังธัมโมธัมมทธราจปุคาราสังโกหูตูสมาโกว่าอัตายาจาหิตายาอัมเพรละคจุตตาธัมโมสัพเพปิธามาจาริโนอุทิสัมปะปุเนยามาธัมเมอริยบเวริเตวัชนาหุตุสัพเพปิปานิโนปุตสาเสนสัมมาตานังเวิชันตุกาเรเดวุปวัสสันตุอุทิภาวะยะสตานางสังมิตังในตุมิธินิงมาตาปิตานณมาตาปิตาติ นะมาตาบิดาจะอัตลักช่งนิรานิจังรักขันตุกุตุกังเอวังธรรมเณรราชโนปะชังรังขตุสัพปดาบทสวดเทวดาเยือยุชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกขหุตุสัพเปปิปานิโนเอตตาปตาจะมีอิสัมบัตังมุจสัมบัตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิยาทานังทัตันตุสัตยาสีรานักันุสัมปดาปะวันนับรรต้าหุนตุขเชนตุเทวดากะตา

tapi ku tak berpata-pata cekan aja yang pernah tanah jajanan akan bertahun pasuh สัพเพพบุตราปรับปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังรันตานันจะเตจีนารักันปัตตามีสัพพะโสสัพเพพุตราปรัปัตาปัจเจกานันจะยังพรังรันตานันจะเตจีนารักันปัตตามีสัพพะโสสัพเพพุตราปรัปัตาปัจเจกานันจะยังพรังรันตานันจะเตจีนารักันปัตตามีสัพพะโสสัพเพพุตราปรับปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังรันตานันจะเตจีนารักันปัตตามีสัพพะโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรันตานันจะเตชนารักขันปันตามิสัพพาโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรันตานันจะเตชนารักขันปันตามิสัพพาโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสายทายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขออนำได้บุที่ถวายเป็นพระราชนมเด็จพระนงเจ้าสิริกิตพระบรมราชีนาถพระบรมราชีนีพันปีหลวงผู้ศรีสวรคารายขอให้ทงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสป่พสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแห่งรายได้อันสุจริตบ้านคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากแคกจนขอจะได้มีข้าพเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้ามีสมาธิจิตตั้งมันในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทียบทดาเจ้าขออีกทั้งขอเทียบทดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุก,การในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิ ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาจอดศัจด์ททั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมเต็ได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและบริทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อังวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการสาธุสาธุสาธุ